เรื่องในวงการบันเทิงเรายังไม่ได้หมดแค่นี้ กิฟยังมีมาให้อีกเพียบ ช่วงต่อไปช่วง Inside Entertain จะพาไป Exclusive กับอะไรนะเหรอ กองละคร เรื่องอะไร เรื่องจุดนัดพบอ๋อวันนี้จะพาไปดูทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าทุกอย่าง ได้ข่าวว่าวันนี้นะคะ ทุกคนอยู่กันเต็มกองเลย ทั้งพระเอกนางเอกและนักแสดงคนอื่นๆ อีกเพียบแซ่บแบบ ขั้นสุดเลย อยากรู้ไหม เป็นใคร อยากรู้ไหมว่าสนุกแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ช่วง Inside Entertain
วันนี้รายการ In On Bang ในช่วง Inside Entertain จะพาคุณผู้ชมไปบุกเบื้องหลังกองละครซีรีส์เรื่องจุดนัดภพ พร้อมตามไปดูความซน ความซ่าของบีมกวีกับหน่องธนา และที่ขาดไม่ได้กับความน่ารักของออมสุชา เพชร นาระ และน้องอันดา เห็นละครกำลังเข้มข้น ไม่รู้ว่าเบื้องหลังการถ่ายทำจะสนุกสนานขนาดไหนกัน
สวัสดีค่ะหนูอันดาค่ะ
สวัสดีครับผมบีมครับ
สวัสดีครับหน่องครับผม วันนี้เป็นฉากงานวันเกิดของน้องอันดาครับผมซึ่งเล่นเป็นน้องน้ำมนต์ครับในเรื่องจุดนัดภพนะครับก็เป็นวันที่น้องอันดาเนี่ยครบอายุเก้าขวบแล้วครับผม
เก้าขวบ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แล้วทุกคนก็เอาของขวัญมาให้แบบน่ารักน่ารักแต่นี่เอาอะไรมาให้ไม่รู้
ก็มัน
ไอรอนแมน
มันมีแค่นั้นนะอยู่ที่บ้านนะ
หมุนไป แต่เรายังใกล้กัน
ก็เหมือนแบบเหมือนไม่ได้ทำงานเลยนะเหมือนมาเราเหมือนมาถ่าย
เจอเพื่อนมาแบบ
เหมือนมาถ่ายคลิปวิดีโอเล่นๆกัน
เออ เพราะว่าพี่คุยเก่งมาก
<laughs> ค่ะผู้กำกับเราค่ะ
สุขสันต์วันเกิดน้องน้ำมนต์
ออกแล้วนะคะ
น้ำมนต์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 
น้ำมนต์ น้ำมนต์ น้ำมนต์
สวยจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่จี
เอาล่ะ ชิ้นสุดท้าย แน่
คือตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ยตลอดผ่านมาเนี่ยเราจะแบบไม่ค่อยพูดถึงเส้นเรื่องความรักแล้วก็จะเป็นแบบว่า
อืม
เราเป็นคนที่เจอผีแล้วก็พยายามแบบเอ่อช่วยเหลือผีที่แบบได้รับความเดือดร้อนให้แบบไปสู่สุคติหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเอ่อพอขึ้นปีสองเนี่ยจะมีเส้นเรื่องความรักเกิดขึ้นเกี่ยวกับผีกับคนอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ
คือจับตัวกันยังไม่ได้เลยค่ะ
ผมก็งงเหมือนกัน ใช่
มีตอนตอนตอนที่แล้วที่ถ่ายไปจะเป็นฉากที่เหมือนเหมือนพี่บีมเป็นผีใช่ไหมคะแล้วก็โดนผีที่ที่เป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะเหมือนกลั่นแกล้งแล้วเขาก็จะแบบเหมือน แบบ ปวดเจ็บปวดทรมานแล้วก็ลงไปแดดิ้นกับพื้นแล้วเราก็ต้องตกใจแล้วก็ด้วยความที่ตกใจเราก็วิ่งเข้าไปพับคุณเป็นยังไงบ้างคุณเป็นยังไงบ้าง
จับไม่ได้นะครับเทค
ก็ค่ะบอกว่าอ๋อ ผีกับคนทำไมโดนตัวกันได้อ๋อแล้วก็ลืม
ใช่
พี่บินเขาชอบแบบอะไรมีมุกอะไรตลกตลกทะลึ่งทะลึ่งหน่อยแล้วก็ชอบแบบแหย่แล้วแกล้งแบบทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอันดาเป็นน้องใหม่ใช่ไหมคะก็แบบจะแกล้งให้น้องแบบเล่นเป็นหมาอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องก็ชอบน้องเขาก็เล่นด้วยนะแล้วน้องก็จะแบบเด็กไงคะน้องก็จะแบบอยู่เงี้ยอืมเราเราไปไหนไปไหนอะไรก็แกล้งอยู่อย่างเงี้ย
เล่น
ก็เราก็เหมือนเป็นคนที่เห็นผีมาตลอดนะคะแล้วอยู่ดีเราก็ไม่เห็นผีแล้วก็ต้องมีฉากที่เราต้องพูดกับดินฟ้าอากาศว่าแบบเอ้ยอยู่ที่ไหนฉันแบบอยากเห็นคุณอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นฉากที่ดีค่ะ
ยอมจะเล่นให้ดู
ไม่ทำไมเราต้องเล่นให้ดูก็ให้คุณผู้ชมเขาติดตามใน
อ๋อใช่ใช่ฮะ
เออซีรีส์ของเรา
ในจุดนัดพบนะฮะ
น้องมันชอบไหมคะ
ใช่ค่ะฝากคุณพี่หมวดด้วยนะคะ
ได้เลยแต่ว่าหมวดบูไม่รู้เขาฝากอะไรมาให้อีกนี่
จริงๆเมื่อกี้ก็นี้ก็คุยกับทางผู้กำกับนะครับว่า แบบผมเบื่อนางเอกคนนี้มากแล้วเพราะว่าเราแกล้งกันมาปีนึงแล้วเปลี่ยนได้ไหม
อ้าว
เอาออกไปปึ๊บ
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวเอากุ๊บกิ๊บมาเล่นแทนดีกว่าเนาะ
เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้
<laughs> ตอนนี้ที่ตรงนี้พร้อมจะเปลี่ยนได้เสมอครับ <laughs> ล้อเล่นมานี่มานี่
ทำไมต้องผลักออมแรงขนาดนี้
แต่เบาๆเอง ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องจุดนัดพบด้วยนะครับผมตอนนี้เหตุการณ์ก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มีเรื่องราวของตัวละครใหม่ๆเข้ามามีเส้นเรื่องความรักอย่างที่เราเล่าไปนะครับผมก็ถ้าเผื่อสนใจอยากจะดูนะฮะเปิดมาเลยครับช่องสามนะครับผมเวลาห้าทุ่มครึ่งวันเสาร์ครับ
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ยังไงยังไงล่ะ ผู้ชายขอมา เราเป็นผู้หญิงอ่ะก็ต้องให้ปะเอาเลยค่ะ เป็นค่ะนางเอกแต่ขอเป็นนางเอกในชีวิตจริงได้ไหมคะขอเป็นนางเอกได้ไหมล่ะเธอ เดี๋ยวโดนแฟนตัวจริงเขาว่า อย่างนี้เอาไม่เป็นไรค่ะหยุดเพ้อหยุดเพ้อน่ารักจังเลยเห็นไหมบอกแล้วว่าน่ารักยังไงนะคะก็ต้องขอฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะละครซีรีส์เรื่องจุดนัดพบนะคะทุกคืนวันเสาร์ค่ะทางช่องสามนะคะเข้มข้นขึ้นทุกตอนทุกตอนทุกตอนเลยต้องจับตาดูอย่าพลาดโดยเด็ดขาด